คือ blower blower เป่าความร้อนนะครับ ผมใช้แทนไฟนะ แล้วผมก็เอา ตัวเมียเข้าครอบตัวผู้ จากนั้นก็เปิดลมข้างล่างนะฮะ ผมใช้ลมเป่านะ ใช้ลมในการดัน ดันให้มันนูน สมัยก่อนก็ใช้ใช้นิ้วมือใช้นิ้วโป้งดันใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ใช้ลมนะฮะ ง่ายๆนิดเดียว เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ นะ ใช่ไหม ง่ายไหม แต่มันต้องมีแท่นแบบนี้นะ แล้วก็เจาะสายลมเข้าไป นะ เอาตัวผู้วาง แล้วก็เอาแผ่นพลาสติกร้อนๆวาง แล้วก็เอาตัวเมียครอบ แล้วเปิดลมมันก็ดันขึ้นมาได้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหม ง่ายๆนะฮะ โอเค